สวัสดีครับคุณผู้ชมครับ Sisaket Channel นะครับวันนี้จะมาทำการทดสอบจะมาทำการรีวิวขายเครื่องเล่น DVD พกพานะครับหรือว่า เครื่องเล่น DVD แบบมีจอนั่นเองนะครับหรือว่าภาษาอังกฤษเขาเรียกว่า portable นะครับ portable DVD player นั่นเองนะครับหรือว่าแบบมีจอนั่นเอง คนไทยเราก็จะเรียกว่าเครื่องเล่น DVD พกพาหรือว่าเครื่องเล่น DVD แบบมีจอนะครับเป็น ยี่ห้อ AJ นะครับคุณผู้ชมครับนี่ครับ AJ นะครับรุ่น PCD 11D นะครับ PCD 11D นะครับขนาดจอตัวนี้นะครับ 11 นิ้วเลยทีเดียว แล้วก็มีรีโมทนะครับไปหาถ่านใส่เองนะครับถ้าท่านใดซื้อไปถ่านจะเป็นถ่านกลมๆนะครับเนี่ยผมถอดออกมาให้ดูตรงนี้ คือที่ใส่ถ่านมานะครับมันเป็นถ่านก้อนกลมๆเหมือนถ่านนาฬิกานะครับอันนี้ก็เป็นรีโมทของมันเลยนะครับตรงรุ่นเลยนะครับ PCD 11D เลยนะครับตัวนี้เป็นรีโมทของมันเลยนะครับตัวนี้ขนาดจอ 11 นิ้วนะครับคุณผู้ชมครับสำหรับเจ้าเครื่องเล่น DVD พกพายี่ห้อ AJ ตัวนี้นะครับนี่คือ AJ Portable DVD Player PCD 11D นะครับชื่อรุ่นนะครับอยู่ตรงนี้อ่ะเดี๋ยวมาดูกันตัวนี้แบตเตอรี่ก็ยังดีนะครับยังเก็บไฟนะครับคุณผู้ชมครับตัวนี้แบตเตอรี่ยังดียังเก็บไฟนะครับเดี๋ยวผมจะเปิด เครื่องขึ้นมาให้ทุกท่านได้ดูกันนะครับคุณผู้ชมครับมาดู ภาพรวมของเจ้าเครื่องเล่น DVD พกพา AJ PCD 11D ตัวนี้นะครับขนาดหน้าจอนะครับ 11 นิ้วนะครับถือว่าจอใหญ่ทีเดียวนะครับมีปุ่มสำหรับเรื่อง เลือกนะครับ audio หรือว่าเสียงพูดของภาพยนตร์นั่นเองอันนี้ก็ปุ่มเมนูอันนี้ปุ่มฟังก์ชันนะครับในการที่จะเลือก นำสัญญาณเข้านะครับก็ให้กดตรงนี้อันนี้ปุ่ม stop นะครับอันนี้ก็ set up นะครับอันนี้ volume นะครับ การเปิดเครื่องนะครับคุณผู้ชมครับก็ข้างๆนะครับมันก็จะมีปุ่มอยู่ตรงนี้นะครับปุ่มเห็นไหมครับคำว่า on off อยู่ตรงนี้เราเลื่อนมา เลื่อนไปคำว่า on นะครับคุณผู้ชมครับสำหรับช่องต่อนะครับก็จะมีช่องต่อ phone นะครับตรงนี้ก็สำหรับเสียบหูฟังแล้วก็ AV out นะครับนำสัญญาณ ภาพออกจากเครื่องนี้ไปขึ้นจอใหญ่ได้นะครับหรือจะเป็น AV in นะครับนำสัญญาณจากเครื่องเล่นต่างๆหรือว่าเครื่องเล่น DVD นอกนะครับนำสัญญาณเข้าตรงนี้เพื่อให้ภาพออกที่จอตรงนี้ได้นะครับอันนี้เสียบ SD card ได้นะครับอันนี้เสียบ USB ฟังเพลง MP3 ได้นะครับเอาละครับเดี๋ยวผมจะกดเปิดนะครับกดเปิดเครื่องก็คือ on นั่นเองนะครับเลื่อนไปทางหลังนะครับปึ๊บon นะครับหลังจากที่เราเลื่อนไปนะครับ หน้าจอก็จะติดขึ้นมานะครับมีโลโก้คำว่า AJ DVD นะครับ AJ DVD Video นั่นเองนะครับอ้าว ผมจะทำการทดสอบให้ดูสัก 3 แผ่นนะครับ เริ่มต้นที่แผ่น MP3 แล้วก็ VCD แล้วก็ DVD นะครับมาเริ่มต้นที่ MP3 ก่อน อันนี้ให้กดปุ่มตรงนี้นะครับคุณผู้ชมครับในการกดเอาถาดออกนะครับคุณผู้ชมตรงนี้นะครับ กดตรงนี้ เมื่อเรากดปุ๊บถาดมันก็จะเด้งขึ้นนะครับ แล้วก็ใส่แผ่นลงไปใส่ให้มันดังแกลกเลยนะครับ ลงตรงนี้ตรงช่องตรงนี้ นี่ครับดังแกลกตรงนี้นะครับ แล้วเวลาปิดนะครับ ปิดให้สนิทนะครับ กดตรงนี้เลยกดลงไปนะครับ ไม่ต้องกดแรงมากแต่ว่ากดเน้นให้มันสุดนะครับปึ๊บนี่ครับ หลังจากที่ กดเสร็จลงไปนะครับ ปิดมันก็จะขึ้นสถานะกำลังอ่านแผ่นนะครับ คุณผู้ชมครับนี่สถานะกำลังอ่านแผ่น อันนี้เป็น MP3 นะครับ แล้วก็จะมีรายชื่อเพลงนะครับ ขึ้นมาให้เราเห็น ให้เรากดโอเคได้เลยนะครับ ปุ่มโอเคก็คือปุ่มนี้กดไปนะครับ เพลง MP3 ก็จะเล่นนะครับ อันนี้ให้ฟังนานไม่ได้นะครับ ติดลิขสิทธิ์นะครับ เดี๋ยวผมจะเลื่อนเป็นเพลงที่ 2 ไปเลยก็แล้วกันเลื่อนลูกศรลงมาแล้วก็กดโอเค มันก็จะเป็นเพลงที่ 2 นะครับ นี่ครับใช้งานได้ปกตินะครับคุณผู้ชมครับ เลื่อนลงมาเอาเพลงที่ 3 ก็แล้วกันนะครับคุณผู้ชมครับ เดี๋ยวถ้าฟังนานๆมันจะติดลิขสิทธิ์นะครับ แล้วปุ่ม stop นะครับคุณผู้ชมอยู่ตรงนี้ stop stop ในการเอาแผ่นออกก็กดปุ่มตรงสี่เหลี่ยมตรงมุมตรงนี้นะครับ กดไปเลยครับนี่มันก็จะเด้งขึ้นมานะครับรอให้แผ่นหยุดก่อนแล้วก็เอาแผ่นออกนะครับ อันนี้ MP3 ผ่านไปนะครับ ต่อไปก็จะเป็น VCD นะครับVCD กดลงไปให้สนิทนะครับ กดตรงนี้เลย มันก็จะขึ้นสถานะว่ากำลังอ่านแผ่นนะครับ ผมกำลังทดสอบเครื่องเล่น DVD พกพานะครับ หรือว่า Portable DVD Player นะครับ หรือเครื่องเล่น DVD พกพาแบบมีจอนะครับ ยี่ห้อ AJ นะครับ AJ PCD 11D นะครับมีรีโมทด้วยนะครับตัวนี้ นี่ครับ AJ PCD 11D นะครับคุณผู้ชมครับนี่ชื่อรุ่นเดี๋ยวให้ดู มันไม่โฟกัสนะครับคุณผู้ชม ก็ ดูที่จอใหญ่เลยก็แล้วกันนะครับ PCD 11D นะครับคุณผู้ชมครับ มาดูกันนะครับคุณผู้ชมนี่ครับ อ่านแผ่นได้ดีเยี่ยมอ่านแผ่นไวนะครับ AJ นะครับไม่ต้องห่วงเรื่องการอ่านแผ่นนะครับคุณผู้ชม อ่านแผ่นได้ดีเยี่ยมเสียงดีนะครับคุณผู้ชมดูครับ แม่อ่านแผ่นอันนี้ VCD นะครับ
Help has gone out. Game time. Listen up, man.
Stop หลังจากที่อ่าน VCD ผ่านไปนะครับ เมื่อเรากดเด้งขึ้นมาให้แผ่นหยุดค่อยเอาแผ่นออกนะครับนี่VCD ผ่านไปต่อไปนะครับ ก็เป็นแผ่น DVD นะครับคุณผู้ชมแผ่น DVD นะครับ DVD Copy นะครับแผ่น DVD Copy มีสัญลักษณ์ Blu-ray เลยนะครับ แต่เขาก๊อปมาจาก Blu-ray นั่นเองนะครับปิดลงไปให้สนิทนะครับในแผ่น DVD นะครับคุณผู้ชมครับ Sisaket Channel นะครับกำลังทำการทดสอบกำลังทำการรีวิวเครื่องเล่น DVD พกพายี่ห้อ AJ นะครับเป็น AJ PCD 11D นะครับชื่อรุ่นนะครับขนาดหน้าจอ 11 นิ้วนะครับถือว่าจอใหญ่ทีเดียวนะครับเป็นสินค้ามือ 2 ที่สภาพก็ยังคงดีแล้วก็สวยงามนะครับคุณผู้ชมครับและที่สำคัญนะครับตัวนี้ แบตเตอรี่นะครับเก็บไฟอย่างดีเลยอ่ะไม่เชื่อผมถอดให้ดูเลยผมเสียบปลั๊กไฟอยู่ผมจะถอดออกนะครับทีนี้ อันนี้ถอดออกแล้วนะครับคุณผู้ชมไม่ได้เสียบปลั๊กไฟใดๆนะครับ ไม่ได้เสียบปลั๊กไฟนะครับผมถอดออกแล้วนะครับ ก็ยังคงสภาพเครื่องนี้ยังคงสวยงามนะครับให้ดูรอบๆนะครับนี่ครับด้านหลัง ด้านหลังมาด้านข้างนะครับ ด้านข้างนะครับอันนี้นี่ด้านข้างนะครับ มาดูหน้าจอตรงๆนะครับ ตัวนี้เก็บแบตเตอรี่นะครับคุณผู้ชมครับถึงแม้ว่าเราจะไม่ได้เสียบนะครับเราไม่ได้เสียบไฟนะครับผมถอดออกแล้วครับนี่ ผมถอดปลั๊กออกมาแล้วยังเก็บไฟได้อย่างดีเลยนะครับไม่ต้องห่วงนะครับดูภาพยนตร์ได้จบเรื่องแน่นอนนะครับ แล้วก็ภาพสวยงามด้วยครับคุณผู้ชมครับสุดยอดจริงๆครับสำหรับเจ้า AJ ตัวนี้นะครับคุณผู้ชมครับสวยงามนะครับคุณผู้ชมครับ สินค้ามือสองแต่สภาพก็ยังคงสวยงามนะครับตัวนี้ ถ้าเป็นของใหม่มือหนึ่งจะราคาอยู่ 5,900 นะครับในสมัยก่อนนะครับที่เขาขายกันอยู่นะครับตัวนี้เก็บแบตนะครับคุณผู้ชม เก็บแบตเตอรี่อย่างดีเลยนะครับคุณผู้ชมครับ เอาละครับคุณผู้ชมครับสำหรับตัวนี้นะครับ Sisaket Channel นะครับเสนอขายนะครับในราคา 1,800 บาทนะครับถ้าคุณผู้ชมท่านใดสนใจก็โทรหาผมได้เลยนะครับที่ 0815851998 ครับเดชชาติพวงเกตจาก Sisaket Channel ครับขอบคุณครับสวัสดีครับ